สวัสดีกันอีกคลิปนะครับพี่น้อง พบกันอีกแล้วครับกับแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับผม คลิปนี้เราจะพามาไหว้พระขอพรไหว้ปู่พญานาค วัดป่าปากโดมอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นแหล่งแลนด์มาร์คของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับติดตามกันยาวๆเลยนะครับพี่น้อง
วัดปากโดมครับผมถึงแล้วครับวัดปากโดม แลนด์มาร์คของอำเภอ พิบูลมังสาหารนะครับ
ผมมาจากสระบุรีครับ
เดินทางมาจากสระบุรีครับทีมงานแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับผม ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ไปพานบายสีพญานาคครับผม เปิดทรัพย์เสริมดวงบูชาโชคนะครับผมตัวนี้องค์ปู่ตัวนี้บริวาร นี่องค์ปู่องค์ย่านะครับผม ครับบูชามี3ที่นะครับผมบูชาปู่ย่าแล้วก็พระประธานพระใหญ่ครับผม วัดนี้อันดับหนึ่งนะครับของจังหวัดอุบลครับผม
โอเคครับโอเคโอเค
นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับผม
เขยปากโดม
ครับโดยป่าดงยินต้อนรับนะครับผม
ยินดีต้อนรับครับ
ทุกอย่าง10 บาท
ทุกอย่าง 10บาทดอกไม้บูชาปู่นะครับผม
เป็นชุดปากกาทอง ครับขอบคุณนะครับช่วยหนุนครับผม
โอเคครับ
เป็นธูป7 ดอกนะครับผมให้ธูปไป3จุดเด้อ ไปพ่อปู่เนี่ยธูป7 ดอก สามพันนะครับ ครับผม ว่าไหว3คนนะครับเนาะ ครับผม นะครับเนอะ
วัดป่าปากโดมขึ้นแล้วนะที่ขึ้นแล้วนะ
แม่นบ่ล่ะคือบ่ขึ้นนาที
ลานจอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับพี่น้อง ที่เดินทางมากราบไหว้ ปู่ย่าพญานาค วัดปากโดมนะครับผมสบายมากครับลานจอดรถกว้าง
ไปสู่อันพระปูเลยเป็น
วัดปากโดมนะครับ ที่มองเห็นริบๆคือแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลนะครับ นู่นสะพานข้ามแม่น้ำมูล อันนี้คือสามแยก ซ้ายมือคือแม่น้ำลำปะโดม
ใช่อันนั้นนะ
แม่น้ำลำปะโดมตรงนี้จะเป็นสามแยกนะครับ
อันนั้นไปคืออันนั้น แกนอันนี้ก่อนที่จับมันนะ
ที่ตั้งของวัดปากโดมนะครับ
เออเพราะว่า มันตัวใหญ่เดี๋ยวใหญ่
วัดปากโดมนะครับ พี่น้องครับ นี่คือแหล่งแดนมาร์กของอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ
นี่คือภาพถ่ายเหตุการณ์ตอนน้ำท่วม วัดป่าปากโดมนะครับ น้ำขึ้นสูงท่วม รูปปั้นของปู่พญานาคย่าพญานาค เหลือแต่ช่วงคอเลยนะครับ พระอาจารย์เจ้าอาวาสได้ถ่ายเอาไว้ให้ญาติโยมที่มาเที่ยวชมได้ดูกันนะครับ เพราะสองฟากฝั่ง ของแม่น้ำมูลกับแม่น้ำลำปะโดมเนี่ย จะล้นขึ้นมาตอนหน้าน้ำนะครับ หน้าน้ำ น้ำจะขึ้นท่วมวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่คือวิวทิวทัศน์ของหน้าวัดนะครับผม เรือกำลังวิ่ง ออกไปฝั่งหนึ่งของ อำเภอ โขงเจียมนะครับ ฝั่งทางโน้นอำเภอโขงเจียมอำเภอตาลสุมนะครับผม
ทำบุญให้อาหารปลาพี่น้อง
มากะ ใครล่ะ
ซุปเปอร์แม็กกับแม่ดาวเงิน ดูให้อาหารปลาครับ วัด ปากน้ำ โดม วัดป่าปากน้ำโดม
อำเภอล่ะ
อำเภอพิบูลมังสาหาร
จังหวัดล่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีครับ พี่น้องครับ แลนด์มาร์คของอำเภอพิบูลมังสาหารครับ
คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์นะครับผม จากทีมงานแทรคเตอร์น้อยสายลุยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ